ก็ขอถือโอกาส ทบทวนโอวาท สักครู่หนึ่ง จำกันได้ไหม ว่า วันนี้นะวันอะไร
จำได้ครับ
เพราะว่ามีวันนั้นจึงมีวันนี้ ซึ่งพอเรียนแล้ว จบ คุณยายก็เลือกวันบวช หลวงพ่อก็หยิบปฏิทินมา แล้วเลือกวันนี้ วันที่ 27 สิงหาคม ซึ่งตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำพอดี จึงเป็น วันธรรมชัย วันแห่งชัยชนะ ไปทุกชาติ
สาธุ
ซึ่งสิ่งที่เราได้ช่วยกันทุ่มเทชีวิตและจิตใจ สร้างวัดมาทุกตารางนิ้ว เราก็ได้ใช้อย่างคุ้มค่า รองรับผู้มีบุญทั้งหลาย มาสั่งสมบุญ มาประพฤติปฏิบัติธรรม แม้บางวันมามากบ้างน้อยบ้าง แต่ก็ได้ใช้อย่างคุ้มค่า เพื่อการสร้างสั่งสมบุญสร้างบารมี เกิดมาชาตินี้ เราได้บุญติดตัวไปกันเยอะๆทุกคนแหละนะ
สาธุ
ความตั้งใจจริง มีเพียงมุ่งที่จะแนะนำสั่งสอน ให้ชาวโลกทั้งหลาย ได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน ถ้าชาวโลกได้เข้าถึงแล้ว ก็จะมีความสุข มีปีติ เมื่อตัวเขามีความสุข ตัวเราก็มีความสุขด้วย มีเพียงแค่นี้เอง
สาธุ
ที่สร้างอะไรขึ้นมาใหญ่โต ก็เพื่อรองรับมหาชนผู้มีบุญ มากันมากมาย มาอย่างที่เห็นกันนี่แหละ
สา ธุ
มาศึกษาวิชาธรรมกาย มาปฏิบัติธรรม ทำเพื่อการนี้เท่านั้น
สาธุ
จึงอยากให้ทุกคนปีติเบิกบานในคุณงามความดี ที่พวกเราช่วยกันทำผ่านมา และที่กำลังจะทำกันต่อไปภายหน้าอีกด้วย
สาธุ
ต่อจากนี้ไป ขอให้ทุกคน ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ให้ใจใสสะอาดกันทั้งหมด มาเอาบุญใหญ่กันดีกว่า อย่างที่เราเคยทำกันมาตลอดนี่แหละ คือให้ทั้งทาน รักษาศีล เจริญภาวนา มาทำตรงนี้กันนะ
สาธุ
นี่ก็เป็นโอวาทเมื่อปีพุทธศักราช 2547 ที่ท่านให้เอาไว้ เพราะปีนั้นเขาก็สงสัยกันนักกันหนาว่าวัดพระธรรมกายทำไมมันสร้างกันใหญ่โต ทำไมจึง ชักชวนคน มาสร้างบุญอะไรกันขนาดนี้อ๋อ ก็บุญเป็นที่พึ่งของ เราทุกๆคน เกิดมาไม่ให้สร้างบุญแล้วจะให้สร้างบาปหรืออย่างไรมันก็มีแค่นี้แหละ แต่อีกอย่างหนึ่ง พวกเราก็ได้ยินกันมาทุกคน ยายก็พูด ว่ายังไงหลวงปู่สั่งยายว่า ยังไง วิชาธรรมกายนะหลวงปู่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไปค้นเอามา เพราะฉะนั้นให้คุณยายนะ กับหมู่คณะ ให้คุณยายของเรา ความจริงก็ไม่เฉพาะคุณยายหรอก ลูกศิษย์ของท่านทั้งหลายด้วยของหลวงปู่นั่นแหละ บอกให้ช่วยรักษาแล้วก็เอาวิชาธรรมกายไปให้ทั่วโลก ก็ ลูกศิษย์ของหลวงปู่ก็ทำตามกำลังกัน ใครมีกำลังยังไงก็ทำกันไป แต่ว่าคุณยายของเรา บอกว่า ถ้าทำกันแค่ตามกำลังแล้วก็ คำสั่งที่ได้มาจากของหลวงปู่นะ มันคงจะไปไม่ถึงไหนนะ ไม่ใช่ตามกำลังแล้วมันต้องเต็มกำลัง เพราะถ้าไม่เต็มกำลังแล้วก็วิชาธรรมกายก็คงไปไม่ทั่วโลก เพราะแม้สมัยพุทธกาล แม้สมัยพุทธกาล เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ พระองค์เอง ก็พยายามที่จะนำคำสอน ของพระองค์ไปให้ทั่วโลกให้ได้แต่ว่า ถ้าถึงแม้พระองค์จะเหาะได้ จะเสด็จเหาะไปทั่วโลกแต่ว่า คนในโลกยุคนั้น บุญของเขาก็ยังไม่ค่อยจะพอ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เสด็จไปโปรดเป็นแห่งๆไป เท่าที่คนมีบุญทั้งหลายจะมีอยู่ในยุคนั้น ยุคนั้นคนไม่มากเท่ายุคนี้ ก็ พระพุทธศาสนาสืบมาจนกระทั่งมาถึงหลวงปู่มาถึงพวกเรา หลวงปู่ของเราก็สืบทอดเจตนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ จะเอาธรรมะไปให้ทั่วโลก แต่ว่า ถ้าจะเอาธรรมะไปให้ทั่วโลก จะเอาแต่ภาคทฤษฎี ไปลำพังลำพังนั้น คงจะช่วยชาวโลกได้ไม่เต็มที่ การจะนำพุทธศาสนาภาคปริยัติหรือภาคทฤษฎีไปให้ทั่วโลกนั้น ว่าที่จริง ในยุคนี้ ทำได้ง่ายเหลือเกิน เข้า YouTube เข้าไลน์แต่มีอะไรแต่อะไรนะเดี๋ยวก็ทั่ว แต่ถึงจะไปทั่ว ถ้าธรรมะภาคปฏิบัติคือวิชาธรรมกายไม่ไปด้วย พระพุทธศาสนาที่แผ่ไปก็จะตั้งไม่อยู่ แต่ตั้งอยู่ได้ ต้องตั้งด้วยภาคปฏิบัติ ทำไม เพราะเมื่อลงมือปฏิบัติแล้ว ธรรมะจึงจะเข้าไปอยู่ในใจคน ถ้าไม่อย่างนั้นก็เป็นแต่เพียงสวดได้ท่องได้ สวดได้ท่องได้แล้วจะทำไงต่อไม่รู้เหมือนกัน สวดได้ท่องได้แล้วต้องทำต่อทำอะไรล่ะ ขั้นต้นก็ต้องให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างที่พวกเราทำอยู่นี่แหละ จะรักษาแค่พระไตรปิฎกมันไม่พอ ต้องให้ทานให้ทานขนาดไหน ไม่ใช่ตามกำลัง มันต้องเต็มกำลังอย่างที่พวกเราที่ทำนี่แหละ รักษาศีลก็เต็มที่ของเรา เหตุนี้ ไม่ว่า โรคภัยไข้เจ็บอะไรมันจะขนาดไหน ก็ปรากฏว่า ลูกหลานของยายลูกหลานของหลวงปู่ ก็ไม่มีใครถูกกระทบด้วย โรคภัยไข้เจ็บเลย เพราะ ชัดเจน ต่างๆยายเริ่มสร้างวัดมาคุณยายบอกชัดเจน บอกว่าไง ท่านเชื่อยายนะ แม้เรามีทุนเริ่มต้นเพียง 3,200 บาท แต่ว่า ขอให้ทุกคนจำว่า พระทุกรูปจำไว้ด้วย ว่า สะอาด กับระเบียบ สองข้อนี้ ทำกันให้เคร่งครัดเถอะ แล้วเราจะสร้างวัดสำเร็จด้วยเงินทุนเริ่มต้น 3,200 บาท แล้วไม่ว่าอะไรนะ่ะมันจะเกิดขึ้น ก็ขอให้ยึดหลักสะอาดกับระเบียบไว้เถอะ เราจะฝ่าฟันไปได้หมด ไอ้ยุคนั้นฟังแล้วอะไรที่ยายว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอะไร แต่วันนี้รู้แล้ว ไอ้อะไรแต่อะไรที่เราผ่านมา ใครเข้าใจผิดอะไรเรา สะอาดและบริสุทธิ์สะอาดและระเบียบของเรา ก็ ที่ยายปูพื้นฐานมาให้ วันนี้ ประชากรทั่วไม่ใช่ทั่วประเทศไทยทั่วโลก ก็เห็นนะอ้อวัดพระธรรมกาย ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใครทั้งสิ้น มีประชาชนมาสร้างบุญมากมายขนาดไหนก็อยู่กันที่สะอาดกับระเบียบ ไม่เคยจะไปคิดไปแข่งไปอะไรกับใครทั้งสิ้น เข้ามาทำทานรักษาศีลภาวนา แล้วก็สะอาดและระเบียบตลอดมา แล้ววันนี้ โควิดควายวิดอะไรก็ไม่รู้แหละ ระบาดกันทั่วโลก ก็ปรากฏว่า อย่างที่เราเห็น ลูกศิษย์ ลูกหลานของหลวงปู่ลูกหลานคุณยาย ไม่มีใครถูกกระทบด้วยไอ้เจ้าโควิดควายวิดเหล่านี้เลย และแม้ต่อไปในภายภาคหน้า ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที อุปสรรคข้างหน้า จะเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องอะไรก็ไม่รู้ละ ฝนจะตกฟ้าจะร้องแผ่นดินจะไหว น้ำจะท่วมฟ้าจะผ่าอะไรก็ไม่รู้ละ ก็ขอให้ ทานศีลภาวนาของเราทำให้เต็มที่แล้ว ทุกอย่างที่เราเข้าไปจับเข้าไปทำ ขอให้รักษาสะอาดระเบียบอย่างกับวันนี้ที่เราทำกันนี่แหละ อะไรก็ทำร้ายเราไม่ได้เพราะ บริสุทธิ์กายวาจาใจพอ ก็วันนี้ ซึ้ง ทำไมนะยายสั่งนักสั่งหนา ว่าสะอาดกระเบียบ แล้วก็ จะสร้างวัดก็สำเร็จ มีอุปสรรคอะไรข้างหน้า แต่ยายก็ไม่ได้บอกนะต่อให้มีทั้งโลกด้วย ขอให้สะอาดกระเบียบเถอะ เราผ่านไปได้ แต่วันนี้ก็เข้าใจยายแล้วอ๋อ สะอาดกระเบียบก็ขอฝากพวกเราเอาไว้ ขอให้สะอาดระเบียบต่อไป ซึ่งเรื่องนี้เราก็ทำกันมาตลอดแล้ว ก็ขอโมทนากับพวกเราด้วย ที่สะอาดกระเบียบตลอดมาทำให้วัดเราก้าวหน้ามาถึงวันนี้ แล้วก็ขอให้วันนี้ก็มาสะอาดกระเบียบสร้างบุญกันเต็มที่อย่างนี้ ได้บุญกันเยอะแล้วขอให้สะอาดและระเบียบต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลูกหลานหลวงปู่ ลูกหลานคุณยาย รับรองได้ว่า ฝ่าฟันผ่านไปได้ แบบสบายสบายเจ้าค่ะ
สาธุ